เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนแต่อะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ในขณะที่เรายังวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ไม่ได้เป็นเรื่องของโชคช่วยแน่นอน วันนี้เราจะมาไขความลับจากหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลก Think and Grow Rich คิดให้รวยแบบ Napoleon Hill เตรียมสมองให้พร้อม แล้วมาปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณกัน Napoleon Hill ใช้เวลาถึง 20 ปี สัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเฮนรี่ฟอร์ด ทอมัส เอดิสัน หรืออเล็กซานเดอร์ เกรียมเบล เพื่อถอดรหัสความสำเร็จของพวกเขา และกลั่นกรองออกมาเป็นหลักการ 13 ข้อ ที่ถ้าคุณเข้าใจและนำไปใช้ คุณก็จะสามารถดึงดูดความสำเร็จและความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตได้ ข้อแรกที่ฮิลเน้นย้ำเลยคือ ความปรารถนาแรงกล้า ไม่ใช่แค่ความอยากได้ แต่เป็นความปรารถนาที่เผาไหม้ในใจ ราวกับไฟที่พร้อมจะทำลายทุกอุปสรรค คุณต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เขียนมันลงไป อ่านมันทุกวัน และเชื่อมั่นอย่างสุดใจว่าคุณจะทำมันได้ ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ และฉันพร้อมจะแลกมันมาด้วยอะไรบ้าง ต่อมาคือศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพที่ตัวเองมี แม้ว่าคนอื่นจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ตาม ฮิลบอกว่าศรัทธาคือสารเคมีที่เปลี่ยนความถี่ของสมอง ให้สอดคล้องกับความถี่ของความสำเร็จ ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหม แต่มันคือพลังของการคิดบวก และการเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริง และที่ขาดไม่ได้คือ ความรู้เฉพาะทาง อย่าคิดว่าคุณจะรู้ทุกอย่าง ฮิลบอกว่า ความรู้คืออำนาจ แต่ความรู้ที่ไม่ได้นำไปใช้ก็เป็นแค่ภาระ คุณต้องแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณ เรียนรู้จากผู้รู้จริง และนำความรู้นั้นมาลงมือทำ จินตนาการคืออีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญ สร้างภาพในหัวของคุณให้ชัดเจน เห็นตัวเองประสบความสำเร็จ เห็นตัวเองใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ฮิลบอกว่าจินตนาการคือโรงงานที่มนุษย์สร้างสรรค์ทุกสิ่ง ใช้จินตนาการของคุณสร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันตัวเองไปข้างหน้า และสุดท้ายคือ ความเพียรพยายาม ความสำเร็จไม่ได้มาง่าย ๆ คุณจะต้องเจอกับอุปสรรค ความล้มเหลว และความผิดหวัง แต่จงอย่าท้อแท้ เรียนรู้จากความผิดพลาด และลุกขึ้นสู้ต่อไป ฮิลบอกว่าผู้ที่ยอมแพ้ไม่มีวันชนะ และผู้ที่ชนะไม่มีวันยอมแพ้ Think and Grow Rich ไม่ใช่แค่หนังสือ แต่เป็นแผนที่นำทางไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวย ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะลงมือทำ และพร้อมที่จะเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง โอกาสของคุณมาถึงแล้ว วลีเด็ดที่เราอยากให้คุณจำไว้ ความปรารถนาศรัทธา การลงมือทำ ความสำเร็จที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ และอย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ เพราะคุณทำได้ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยไหม ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อย ว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไร และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณคิดให้รวย และใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ